จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโต วิมุตโตมา
ปลาจิตตปาลังเกสีเสปัตตเวโปคะเลอภิเสเกน อาคาปัตโตปโมตติสุนัขขาตังสุมังคลังสุปะปาตัง สุกันโนสุมหุตโตจตุยิทังพรหมจาริสุปทักขินางกาย กามังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตม ปะทาขินานิกตวานลพันตัเทปะทาขิเนภวตุสัพพมังคลัง ปะเทวตาสัพพพุทธาน นัสตาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัก สัพพธรรมาน นัสตาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัก ปะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ไปดีแล้วกันแล้วตรงนี้มีบินปะ ไปไหม ท่านรอไหมล่ะท่านรอผมไปด้วย โชค ผมเดินทางการไปไหน
อืม
โยมผู้ชายช่วยเอาใส่ยาก
ได้ ใส่ยากไหมคะ
อ๋อ ขึ้นมา เยี่ยมรู้ว่ามาน้อยก็เลยจ่ายเยอะ
มาด้วยเหรอ เอามาสี่ยี่สิบสิบก็ไม่แหมไปแล้วได้
เดี๋ยวว่าติดนิมนต์ดีครับ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 